สวัสดีค่ะ น้องพลอยพี่บี้นะคะ เราเจอกันอีกแล้วในคลิปที่2นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะเกี่ยวกับ SIM ในเรื่องของว่า University Partner ว่ามีมหาวิทยาลัยที่มาจอยนะคะ และเป็น partner กับ SIM มีมหาวิทยาลัยไหนบ้างทั้งปริญญาตรีและปริญญาโท แล้วก็โอกาสในการโอนย้ายนะคะ ไปเรียนต่อในประเทศปลายทางในมหาวิทยาลัยนั้นๆที่เราเลือกเรียนนะคะ อันนี้น่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวไปฟังพี่พลอยกันค่ะ
ได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่บ๊อบบี้สวัสดีน้องๆ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะคะเจอกับพลอยอีกแล้วนะคะพลอยเป็น Country Representative ของ SIM นะคะเมื่อคลิปที่แล้วเราคุยกันไปแล้วว่าเอ๊ะ SIM เนี่ยมีปริญญาตรีปริญญาโท มี Partner University ที่นั่นที่นี่ แล้วก็จะมีคำถามเข้ามาหลาย ๆ ครั้งนะคะว่าเอ๊ะพี่คะแล้วเราสามารถย้ายไปเรียนที่ Main Campus ได้ไหม ย้ายไปเรียนที่ Home Campus เลยได้หรือเปล่า วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ ไปได้หรือไม่ แล้วถ้าไปมี requirement อย่างไรนะคะ
ได้เลยค่ะ
ดูกัน โอเคทบทวนกันนิดนึงเนาะว่าเรามี partner university ที่ไหนบ้างนะคะ ที่เราเรียนแล้วเนี่ยเราจะได้ same qualification เลยนะคะ ก็คือ 1 US นะคะ University at Buffalo 2 UK University of London Birmingham Warwick Stirling นะคะ3 Australia นะคะ มี RMIT La Trobe University of Wollongong Monash College นะคะ 4ฝรั่งเศสนะคะ Grenoble École de Management นะคะเราเรียกคอนเซปต์แบบนี้นะคะว่า transnational education นะคะ เรียนที่สิงคโปร์แต่ว่าได้รับปริญญาจากมหาวิทยาลัยต้นทางที่เราเลือกหลักสูตร ทีนี้เนี่ยบางคนบอกว่า เอ๊ะพี่พลอย พี่บ๊อบบี้คะ หนูไปเรียนที่ซิมแล้วเนี่ย หนูเลือกหลักสูตรของ University of Birmingham แล้วหนูอยากไปเรียนที่อังกฤษ หนูอยากไปดูว่า เอ๊ะ ที่เบอร์มิงแฮมเป็นยังไง แล้วการเรียนการสอนที่อังกฤษเนี่ยมันแตกต่างกันไหม แล้วก็หนูอยากจะมีประสบการณ์ที่หลากหลายนะคะ นอกจากสิงคโปร์แล้วหนูก็อยากได้ประสบการณ์ที่อังกฤษอีกด้วย ทำได้หรือไม่ คำถามแบบนี้นะคะ จะเข้ามาที่พี่บ๊อบบี้แล้วก็พี่พลอยบ่อยๆเลยนะคะมีอยู่แล้วค่ะ exchange opportunity หรือว่า transfer opportunity ของมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ เรามาดูกัน อันเนี้ยเป็นแค่ตัวอย่างที่พอยกมาให้ดูคร่าวๆก่อนว่าแต่ละที่เนี่ยทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ย้ายยังไงได้บ้างนะคะ ดูก่อนเลย University of London อันเนี้ยไฮไลท์ เนื่องจากว่า University of London นะคะ คอร์สที่เราเรียนเนี่ย certified by LSE เรารู้กันอยู่แล้วว่า LSE ranking สูงขนาดไหนในอังกฤษนะคะ การ transfer ในกรณีของนักเรียน UOL เนี่ยrequirement เนี่ย GPA ก็จะต้องได้ 3.3 นะคะ นั่นเท่ากับว่าหนูต้องได้ประมาณ distinction เรียนในกรณีหลักสูตรอังกฤษก็คือ pass merit distinction หนูต้องได้ distinction ในการเรียนที่ SIM นะคะ หนูสามารถไป summer school นะคะ 6 week ได้เลยนะที่ LSE หรืออีกในกรณีหนึ่งก็คือ transfer ไปเรียนที่ LSE 1 ปีนะคะ อันเนี้ยก็มีคนเคยทำเหมือนกันนะคะ เป็นอีกโอกาสดีๆหนึ่งที่เราจะได้เข้าไปนั่งเรียนในtop ranking university ของอังกฤษนะคะ ไม่ได้เข้ากันง่ายๆเลยนะคะ LSE เนี่ย สอง University of Birmingham นะคะ สาขา International Business หนูสามารถ transfer ไปที่เทอมที่ 2 นะคะ ของการเรียนที่ University of Birmingham สมมุติว่าเรียนเทอม2มาแล้วนะคะ เรียนเทอม2ของปีที่ 2 หรือว่าเทอมสุดท้ายของปี 3 นะคะ ก็ transfer ไปที่อังกฤษได้เลย เฉพาะสาขา International Business เท่านั้นนะคะ อ่ะพอมาเป็น Stirling นะคะ โอเค Stirling ก็คือ transfer ได้เรื่องแถเทอมแรกเลยนะคะ แล้วแถมยัง pay เป็นสิงคโปร์ fee นะคะ แต่ว่ามี additional เป็น living cost ที่ไปอยู่ที่อังกฤษเท่านั้นเองนะคะ ส่วน RMIT นะคะ RMIT เนี่ยก็จะดู GPA อยู่ที่ 2.0 นะคะ ไปเรียนที่ RMIT 6 เดือนนะคะ แล้วก็ University at Buffalo เนี่ยก็ไปได้เลยเหมือนกันนะคะจ่ายเป็นสิงคโปร์ fee นะคะ แล้วก็ additional เนี่ยเป็น additional cost of living เท่านั้นเอง ทีนี้เนี่ย บางที่บางกรณีที่ว่าน้องบางคนเคยอยากไปเรียนที่ US แล้วขอวีซ่าไม่ผ่าน แต่ก็พอมาเรียนที่ซิมด้วยแล้วก็มาเลือกหลักสูตรของ University at Buffalo เนี่ย ก็จะทำให้วีซ่าค่ะผ่านง่ายขึ้น เพราะว่าเราได้รับการรับรองจากทางมหาวิทยาลัยแล้ว อันเนี้ยน่าจะตอบคำถามที่หลาย ๆ คนอยากทราบได้เลยนะคะ เกี่ยวกับการ transfer ไปยังมหาวิทยาลัยต่างๆ ที่น้องเลือกนะคะแต่ละที่ requirement ไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย ในกรณีที่อยาก transfer หนูไปเรียนที่นู่นแล้ว แล้วสามารถปรึกษาเจ้าที่ที่ซิมที่นู่นได้เลยนะคะ เขาจะมีคำตอบให้แต่ละปีแต่ละปีแต่ละปีมีนักเรียนที่จะ transfer กี่คน requirement เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เจ้าหน้าที่ที่ซิมสามารถให้คำตอบให้ได้อยู่แล้วนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย นอกจาก exchange opportunity ที่จะไปยัง home campus นะคะ เรายังมีมหาวิทยาลัยหลาย ๆ มหาวิทยาลัยที่เป็นเครือข่ายกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ย บางทีเขาก็อาจจะมีเป็นหลักสูตรสั้น ๆ ให้เรา transfer ไปใน หรือว่าไปเรียนซัมเมอร์ในช่วงที่เราเป็น term break ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพของน้องๆที่ได้รับการได้เลือกที่จะ transfer ไปนะคะ อย่างอันเนี้ยนะคะก็คือไป transfer ที่ University at Buffalo นะคะตรงนี้ไป LSE เนาะBirmingham RMIT นะคะเด็กๆก็จะได้ ประสบการณ์ที่ หลากหลายมากขึ้น นอกจากในสิงคโปร์แล้วก็ยังได้ที่ US ด้วยนะคะ หรือว่าใครเลือก UOL ก็ไปเรียนที่ ลอนดอนอย่างเงี้ย น้องก็จะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็จะได้เพื่อนที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ หรือ อีกกรณีหนึ่งก็คือ พี่คะหนูอยากไปรับปริญญาที่ Home Campus ได้หรือเปล่า จบ University of Birmingham 3 ปีที่ซิมเนี่ยแหละ แต่ว่าอยากไปรับปริญญาที่ Birmingham University of Birmingham ที่ Birmingham UK ทำได้ไหม อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ก็แค่ทำ registration ไปรับปริญญาที่นู่น แล้วหนูก็ขอเป็นวีซ่าไป แล้วก็บินไปรับปริญญาที่นู่นได้เลยนะคะ อันนี้ก็ เป็น สรุปรวมๆของการทำ transfer ระหว่างซิมกับ main campus ของมหาวิทยาลัยที่เราเป็น partner ด้วยค่ะพี่อบี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ
อ๋อน่า ค่ะน่าสนใจอีกแล้วค่ะเพราะว่ามีนักเรียนพี่เหมือนกันนะคะน้องพลอยคะจบ University of London นะคะที่สิงคโปร์แล้วก็น้องก็ได้ไปรับปริญญาตรีที่นู่นกับเจ้าฟ้าหญิงแอนด้วยนะคะค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็
ใช่
ต้องขอบคุณน้องพลอยมากเลยมาให้ข้อมูลนะคะที่แบบเป็นประโยชน์อีกแล้วนะคะสำหรับน้องๆคือตอนเนี้ยคือสิงคโปร์ไม่ได้แบบ
ค่ะ
มันเป็น education hub อีกทางหนึ่งนะคะสำหรับน้องๆ เพราะว่าในการขอเข้าไปวีซ่ามันไม่ได้ยากนะคะ
ใช่เลย
คือถ้าเทียบแล้วกับประเทศอื่นๆเนี่ยวีซ่าค่อนข้างจะมีเอกสารโดยเฉพาะเอกสารการเงินค่อนข้างเยอะนะคะแต่สิงคโปร์เราไม่ได้ต้องโชว์เอกสารทางการเงินนะคะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องโชว์ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะของคนมันจะค่อนข้างในการเรื่องของการไปแล้วก็ไปตั้งใจเรียนให้ได้คะแนนที่ดีแล้วก็สามารถโอนย้ายตัวเองไปในประเทศปลายทางในถัดๆไปนะคะ
ใช่
ก็น่าจะเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นหรือสะดวกมากขึ้นในอนาคตนะคะก็ขอให้น้องๆเนาะประสบความสำเร็จ
ค่ะ ก็
จากตรงเนี้ยค่ะจาก
ใช่
pathway ที่และโอกาสต่างๆที่มหาวิทยาลัย SIM มอบให้นะคะมีเปิดโอกาสให้มากมายแบบเนี้ยให้เราลองเข้าไปแล้วก็ลองสมัครเรียนกันดูนะคะโอเคค่ะขอขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ ขอบคุณพี่อบี้มากค่ะ
ยินดีค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปในถัดๆไปอีกรอบนะคะคลิปหน้าโอเคค่ะขอบคุณบ๊ายบายน้อง
ค่ะ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
พลอยสวัสดีจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
หากน้องๆ หรือท่านผู้ปกครองมีข้อสงสัย หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ตลอดนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด subscribe ให้กับช่อง Learning Curve เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ คลิปใหม่ๆ นะคะ สวัสดีค่ะ